สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ณปัจจุบันต้องบอกได้ว่าตกเป็นข่าวกับทีมของเราหนาหูมากที่สุดจนมันได้กลายมาเป็นมหากาพย์ที่ลากยาวมามากที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากในตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีปัญหาวุ่นวายอยู่กับทางต้นสังกัดปัจจุบันของเขามีการออกมาตอบโต้กันผ่านหน้าสื่อสังคมออนไลน์อยู่เป็นระยะ แต่แม้กระนั้นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเลยกับพฤติกรรมของตัวอิซัคก็คือทางเวนรูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีการออกมาฟาดตัวของทางอิซัคแบบรัวๆเลยและนี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วที่เขามีการออกมาสัมภาษณ์ถึงตัวดาวยิงทีมชาติสวีเดน ในหนล่าสุดนี้ตัวของทางรูนี่ก็ชี้ชัดเลยว่าหากเขาเป็นบรรดาเพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลของทางอิซัคก็คงจะรู้สึกยีเพื่อนร่วมทีมรายนี้แล้วก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะมีทางที่จะทำให้พวกเขาหันกลับมาจูบปากกันได้อีกต่อไป ถ้าผมเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลผมก็คงจะไม่อยากเห็นตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกลับมาหรอกนะลูนี่กล่าวในรายการพอดแคสต์ที่เขาไปจัดให้กับทาง บี บี ซี ภายใต้ชื่อ The Wayne Rooney Show ผมคิดว่าเวลานักเตะย้ายทีมออกไปมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เสมอนั่นแหละแต่คุณจำเป็นจะต้องทำให้เรื่องของวิธีการมันถูกต้องด้วยนะ คุณไม่สามารถที่จะประท้วงด้วยการเลือกที่จะไม่มาฝึกซ้อมไม่มาซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของคุณไม่ว่าคุณจะอยากย้ายทีมหรือไม่ก็ตามแต่คุณต้องอยู่ที่นั่นกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมของคุณและพร้อมสำหรับการลงสนามหากมันมีความจำเป็นหรือคุณถูกเรียกใช้งานสำหรับผมแล้วผมไม่คิดว่ามันจะมีทางให้ทางอิซัคกลับมาอยู่กับทางนิวคาสเซิลได้อีกหรอกนะมันอาจจะมีบางกรณีที่พอจะเกิดขึ้นได้แต่สำหรับตัวของผมเองนั้นผมไม่คิดว่านี่มันเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับได้นะและผมก็จะไม่ยอมให้เขากลับมาสู่ทีมด้วย ในมุมมองของเพื่อนร่วมทีมแล้วผมเองก็ไม่อยากจะเห็นเขากลับมาลงสนามร่วมกับผมด้วยเหมือนกันคุณสามารถที่จะร้องขอการย้ายทีมได้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเป็นปกตินะหรือสโมสรอาจจะเป็นคนมาบอกกับคุณเองก็ได้ว่าคุณจำเป็นจะต้องย้ายออกไปแต่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือคุณต้องแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ คุณมีเพื่อนอยู่ในห้องแต่งตัวที่เล่นร่วมกันคุณมีแฟนบอลที่จ่ายเงินมากมายเพื่อสนับสนุนทีมและไม่สามารถที่จะเดินหนีไปเฉยๆแบบนั้นได้และถ้ามีใครคนหนึ่งทำแบบนั้นได้ครั้งหนึ่งเขาก็สามารถที่จะทำมันได้อีกครั้ง เมื่อเราฟังความคิดเห็นของทางเวนรูนี่เกี่ยวกับเรื่องโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับโอกาสการย้ายทีมของเขามาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรากันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญก็คือการที่ทางนิวคาสเซิลจะต้องหาตัวตายตัวแทนของทางอิซักเข้ามาให้ได้เสียก่อน และในตอนนี้ดูเหมือนว่าการที่พวกเขาซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาเพียงแค่คนเดียว มันอาจจะไม่เพียงพอแล้วด้วยซ้ำไป แต่จะต้องมีถึงสองคนที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมเซนต์เจมส์พาร์คก่อนที่จะทำให้พวกเขาอนุมัติการย้ายทีมของทางอิซักออกมา จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมดีลนี้ถึงลากยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็มีการคาดหมายกันว่าบางทีมันน่าจะถูกดึงเกมไปจนกระทั่งช่วงท้ายตลาดซื้อขายนักเตะก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ด้วยซ้ำไป โดยหนึ่งในคนที่เป็นเป้าหมายของทางนิวคาสเซิลณเวลานี้ก็คือในรายของทางยอร์เกนสตานราเซนศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางสโมสรหมาป่าวูฟตันวันเดอร์เรอร์หลังจากทางนิวคาสเซิลเองก็สามารถที่จะไปบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเหลือแค่การที่พวกเขาจะต้องไปเคลียร์ค่าตัวกับทางวูฟให้ได้เท่านั้น แต่ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้การเจรจาระหว่างทางวูฟกับทางนิวคาสเซิลนั้นดูเหมือนว่าจะเจอกับอุปสรรคใหญ่ เพราะทางต้นสังกัดของนักเตะนั้นยังคงยืนกรานจุดยืนของพวกเขาว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขาย ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมถึงมีความพยายามที่จะโก่งค่าตัวของทางนักเตะขึ้นไปสูงถึงระดับ หกสิบ ล้านปอนด์นั่นเอง วูฟยังคงยืนกรานจุดยืนของพวกเขาว่ายอร์เคนสแตนราเซนนั้นไม่ได้มีไว้ขายนะ แม้ว่าเขากำลังได้รับความสนใจจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ก็ตามที จาคอบโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยยืมตัวทางกวางฮีชานไปอยู่กับทางคริสตัลพาเลซด้วย หลังจากในตอนนี้ทางวูฟกำลังโฟกัสอยู่กับนักเตะหน้าใหม่ที่จะย้ายเข้ามามากกว่า ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ในในเราก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักที่ณปัจจุบันมันยังคงมีความคลุมเครือและไม่แน่นอนสูงว่าท้ายที่สุดแล้วทีมของเราจะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมจริงๆได้หรือไม่ ดังนั้นมันจึงไปส่งผลกระทบต่ออีกหนึ่งนักเตะที่อยู่ภายในทีมของเราณปัจจุบัน เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเจเดนแดนศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง ซึ่งหากเพื่อนๆจำกันได้ตัวของทางแดนส์นั้นเคยแจ้งเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราคุมทัพอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์แล้วด้วยซ้ำไปทว่าหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือมาสู่ยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตแดนส์ก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างช่วงการแข่งขันปรีซีซั่นในฤดูกาลที่แล้วทำให้เขาต้องหายหน้าจากทีมไปยาวจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียว จากนั้นเขาก็มาทำประตูได้ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพที่เราเผชิญหน้ากับทางแอคคริงตันสแตนลีย์เช่นเดียวกันกับการที่เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราปราชัยให้กับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟน สามประตูต่อ สอง ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ทว่าหลังจากนั้นอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น เขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่แล้ว แต่เจ้าตัวไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียว เพราะกลับมาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเขาอีกครั้งหนึ่ง โดยในหนนี้มันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลัง อย่างไรก็ตามในการแข่งขันซีซั่นใหม่นี้ แม้ว่าตัวของทางแดนส์นั้นจะได้ความฟิตกลับมาได้แล้ว และได้รับการคาดหมายว่าจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติม ทว่าจนกระทั่งถึงตอนนี้บรรดาผู้บริหารของทีมเราก็ยังไม่อนุมัติการย้ายทีมของเขาดังกล่าว เหตุผลหลักก็คือณปัจจุบันทีมของเราไม่มีศูนย์หน้าอย่างแท้จริง เว้นก็เพียงแค่ตัวของทางฮูโกเอเกติเก้เท่านั้น ดังนั้นหากเกิดกรณีที่เราไม่ได้ตัวของทางอิซักเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง ตัวของทางแดนส์ก็จะถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อรับบทบาทแทนที่ในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นนั้นเอง แม้กระนั้นตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ว่าตัวของทางแดนส์นั้นจะยังคงอยู่กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมเราไปก่อน แต่หากสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ศูนย์หน้าหรือแนวรุกคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติม เขาถึงจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเราต่อไป แล้วในทางตรงกันข้ามหากสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอิซักเข้ามา ตัวของทางแดนถึงจะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัว แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเหลือเวลามากเพียงพอในตลาดซื้อขายนักเตะให้เราเจรจากับสโมสรอื่นหรือไม่ด้วย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูอีกหนึ่งกระแสข่าวที่ก็มีความพยายามจะปั่นกันขึ้นมาเสียเหลือเกินกับในรายของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริด หลังจากเมื่อวานนี้มันมีนักข่าวจากประเทศบราซิลอย่างทางฮอเก้นิโคราที่มีการออกมากล่าวอ้างเลยว่าในตอนนี้ทางโรดริโก้อาจจะได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราหรือไม่ก็เป็นทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางชาบี้อลองโซอีกต่อไปแล้ว ข่าวเจาะพิเศษข้อมูลเกี่ยวกับทางโรดริโก้นิโครากล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง ศูนย์หน้าชาวบราซิเลียนของเรอัลมาดริดกำลังจะเดินหน้าย้ายไปสู่เวทีพรีเมียร์ลีกแล้วไม่ว่าท้ายที่สุดเขาจะได้ลงเอยด้วยกันไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามที สองสโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกคือทีมที่แสดงความสนใจเข้ามามากที่สุดทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็มีความพยายามในการเซ็นสัญญากับตัวของทางโรดริโก้มาอย่างยาวนานขณะที่ทางลิเวอร์พูลก็กระโดดเข้าร่วมวงด้วยในช่วงไม่กี่วันนี้ด้วยความหวังว่าจะดึงตัวของทางโรดริโก้เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางหลุยส์ดิอาซหรือแม้กระทั่งการที่วางตัวเขาเอาไว้เป็นตัวเลือกรองเผื่อกรณีที่พวกเขาพลาดได้ตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัก บรรยากาศของทางโรดิโก้ที่เรอัลมาดริดตั้งแต่ตัวของทางชาบี้อลองโซเข้ามากุมบังเหียนนั้นมันแย่มากๆ และในชัยชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เหนือทางโอซาซูน่าโรดิโก้ก็ไม่ได้ลงสนามแม้กระทั่งตัวสำรอง เขาเป็นนักเตะที่ถูกตีมูลค่าเอาไว้ที่ตัวเลข เก้าสิบ ล้านยูโร โดยปัจจุบันมีสัญญากับทางเรอัลมาดริดจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบแปด ทั้งนี้แม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาเช่นนั้น แต่หากเราขยับมาดูทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาตอบโต้กลับไปแบบแทบจะทันควันเลยว่าสโมสรของเราไม่ได้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ เรายิ่งไม่ได้มองว่าเขาเป็นตัวตายตัวแทนของท่านอเล็กซานเดอร์อิซักอย่างที่มันมีการกล่าวอ้างกันออกมาแต่อย่างใด ซึ่งในเคสนี้มันก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic มีการรายงานข่าวกันล่วงหน้าออกมาแล้วนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เขาเพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคาในเบื้องต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สิบหก ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์จนทำให้ตัวของทางเวียตนั้นกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของทีมเราที่ยกตัวของทางเวียตไปเปรียบเทียบเลยว่านี่แหละคือนักเตะในสไตล์เดียวกันกับทางเฟลิเป้คูตินโญ่ที่ทีมของเรามองหามาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ที่เสียตัวของทางดาวเตะชาวบราซิเลียนออกจากสโมสรของเราไปกับคนที่สามารถจะปั้นเกมแดนกลางขึ้นมาได้และก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้อย่างแท้จริงภายในตัวของเขาแค่คนเดียวฟลอเรียนเวียตดูเป็นคนกล้านะแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะกังวลเรื่องการทำผิดพลาดหรอกเมอร์ฟี่กล่าว เขาเป็นคนที่มีความฟิตตัวเลขการวิ่งในสนามของเขามันยอดเยี่ยมมากหลายคนพูดถึงความหนักหน่วงของการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับเขานะ ผมคิดว่าเขาจะสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลให้กับสโมสรผมเชื่อจริงๆว่าเขาเก่งขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราไม่ควรจะไปคาดหวังมากจนเกินไปและเร็วจนเกินไปเขาก็แค่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการเรียนรู้กับบรรดานักเตะที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขา ผมคาดหวังทั้งการทำประตูและแอสซิสต์นะพูดง่ายๆก็คือตัวเลขที่เขาทำได้ในศึกบุนเดสลีกานั้นมันสุดยอดมาก เขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นช่องทางได้อย่างรวดเร็วมากกว่าคนอื่นๆซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะฝึกสอนกันได้นะแต่มันต้องอาศัยสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เขาอาจจะกลายมาเป็นนักเตะที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมของทางลิเวอร์พูลเลย เราไม่ได้มีนักเตะแบบนั้นมาตั้งแต่ตอนที่ทางฟิลิปเป้คูตินโญ่ย้ายทีมออกไปแล้ว หลังจากนั้นทางเยอร์เก้นคล็อปป์ก็มีการเปลี่ยนแนวทางการเล่น โดยการใช้กองกลางในเชิงที่เน้นของเลือกพละกำลังถึงสามคนในแผงกองกลาง แม้กระนั้นในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวของทางโดมินิกโซบอสไลหรือทางเคอร์ติสโจนที่ลงเล่นในบทบาทนั้น ก็ถูกปรับให้ขึ้นมายืนเป็นจอมทัพมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับตัวของทางเวียดนั้น เขาเป็นคนที่เล่นในตำแหน่งนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งมันจะเป็นสไตล์ที่เหมาะสมกับสโมสร และมันจึงทำให้ผมเองรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ผมชอบดูเขาเล่นจริงๆนะ และผมก็รู้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าผลงานของเขาในนัดเปิดฤดูกาลนั้น มันอาจจะยังไม่วูบวาบแต่เราก็ได้เห็นแววการเล่นของเขาแล้ว และในเกมกับคริสตัลพาเลซเขาเองก็มีจังหวะเชื่อมเกมกับตัวของทางฮูโกเอเกติเก้ให้เห็นอีกด้วย แฟนบอลจะต้องสนุกแน่กับการได้เห็นเกมการเล่นของเขา และที่สำคัญก็คือเขาเลือกสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดนะ ฉะนั้นเขาจะต้องทำผลงานได้ดีแน่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ผมอยากจะขอกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเองกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางลุคแชมเบอร์แบ็กซ้ายดาวโรจน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากนี้คือนักเตะที่มีโอกาสขึ้นมาประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเราไปแล้ว สอง นัดด้วยกัน แต่เจ้าตัวก็มักจะเจอกับโชคร้ายในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาอยู่เป็นนิจ ในช่วงที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางวีแกนแอตเลติกนั้น เขาเองก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอด และเขาเองก็หวังว่าจะถูกปล่อยยืมตัวไปอีกครั้ง เพื่อให้เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อมาต่อยอดพัฒนาการของเขา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail แท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ชี้ว่าลิเวอร์พูลยังไม่คิดที่จะปล่อยตัวของทางแชมเบอร์ออกไป หลังจากในตอนนี้เจ้าตัวกำลังพักฟื้นอยู่ในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บ จึงทำให้ทางสโมสรมองว่าการเก็บเขาเอาไว้กับทีม เพื่อให้เจ้าตัวได้สามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายขึ้นมาอย่างเต็มที่นั้น น่าจะส่งผลดีต่อตัวของทางนักเตะเองมากกว่า แล้วหากท้ายที่สุดถ้าตัวของเขามีสภาพร่างกายที่มีความพร้อมสมบูรณ์ ทีมของเราจึงจะมีการกลับมาพิจารณาเรื่องการปล่อยยืมตัวเขาอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม และคราวนี้น่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวเขาขึ้นมาอยู่กับสโมสรในระดับที่สูงขึ้นกว่าการแข่งขันในศึกลีกวันแบบที่เขาเคยไปเผชิญมา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆเราก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งกันไปแล้ว เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ในตอนนี้เขาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเรา และเพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางจิโอวานนี่เลโอนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟวัยกระเตาะที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางสโมสรปาม่าในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลี ซึ่งนี่คือนักเตะที่ได้รับการยกย่องค่อนข้างที่จะสูงมากกันเลยทีเดียว แล้วล่าสุดหลังจากที่เขามีโอกาสได้ลงฝึกซ้อมให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตไปบ้างแล้ว จึงทำให้ทางนายใหญ่ดัชแมนของเราได้เห็นฝีเท้าของนักเตะรายนี้แบบสองตากันเลยทีเดียว จึงทำให้เขามีการออกมากล่าวชื่นชมทางเลโอนี่เป็นการพิเศษอีกด้วย เขาเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาดีนะ แล้วก็เหมือนกับคนอิตาลีส่วนใหญ่ เข้ามาฝึกซ้อมกับเราได้แล้วน่าจะสามครั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สล็อตกล่าว ถ้าคุณดูจากค่าตัวของเขา คุณก็คงจะคาดหวังได้อยู่แล้วว่า นี่น่าจะเป็นนักเตะที่มีความสามารถเก่งเกินวัยไปมาก และนั่นแหละก็คือสิ่งเดียวกันกับที่ผมเห็นในสนามซ้อม เขาย้ายเข้ามาในฐานะเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี แต่เขากลับสามารถลงเล่นกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาได้ราวกับว่าเขาเหมือนอยู่ที่นี่มานานแล้วหลายปียังไงอย่างนั้น มันเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจมากๆเลยนะ ทั้งเชิงในรูปร่างของเขาที่มีความสูงใหญ่ มีความเร็ว และมีความมั่นใจมากในการเล่นกับบอลอีกด้วย ใช่ครับมันมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงยอมจ่ายค่าตัวมากขนาดนั้นสำหรับนักเตะรายนี้ เพราะเรามองว่าเขาคือคนที่มีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ และเท่าที่เราได้เห็นผลงานของเขาในสนามซ้อม ผมก็บอกได้เลยว่าเขาทำมันออกมาได้ดีมากๆ มันยังเป็นการสะท้อนถึงบางอย่างเกี่ยวกับทีมด้วยนะ ถ้าคุณย้ายเข้ามาสู่สโมสรแห่งนี้ และได้เข้ามาอยู่ในทีมชุดนี้ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่แรก เพราะนี่คือกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีความเป็นมิตรอย่างมาก ซึ่งนั่นจะช่วยให้เส้นทางอาชีพของคุณกับทางลิเวอร์พูลนั้น สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่ถูกตีขึ้นมาจากทางฝั่งสื่อของทางประเทศสเปนกันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปในช่วงต้นซัมเมอร์นี้ หนึ่งในคนที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรา ก็คือในรายของทางฮูเลียนอัลบาเรสศูนย์หน้าตัวเก่งของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั่นเอง และล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทางมาติอัสปาราซิออสนักข่าวจากทางเกรสสเปนิชฟุตบอลเนี่ยที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางอัลบาเรสกำลังรู้สึกไม่พอใจ และรู้สึกเสียใจด้วยซ้ำไปที่เขาตัดสินใจย้ายมาร่วมถิ่นว่านถาเมโทรโปลิตาโนจึงต้องการที่จะกลับมาค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ตัวแทนของทางฮูเลียนอัลบาเรสเชื่อว่ามันคือความผิดพลาดที่ผลักดันให้นักเตะเซ็นสัญญามาอยู่กับทีมของทางโชโลนะ ปาลาซิออสกล่าว ตัวของทางนักเตะไม่เคยรู้สึกเลยว่าเขาสมควรจะย้ายมาอยู่ที่นี่ เขายอมแพ้แล้วนะ และฤดูกาลที่แล้วเขายิงประตูได้เกือบจะ สามสิบ ลูก แต่เขากลับถูกจับไปลงเล่นเป็นปีกซ้าย และถูกสั่งการให้เขาคอยวิ่งไล่ตามฟูลแบ็กไป ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาสมควรจะทำเลย ด้าน Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการรับลูกในดีลดังกล่าวข้างต้นและชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรื้อฟื้นความสนใจในตัวนักเตะขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันต้องเป็นกรณีที่เราพลาดได้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัก ดังนั้นมันจึงมีเวลาเหลืออยู่อีกประมาณเกือบๆจะสองสัปดาห์ให้เราเดินหน้าดีลนี้ โดยทางแอตเลติโกมาดริดเองก็มีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่สนนราคา เก้าสิบห้า ล้านยูโร หรือคิดเป็นประมาณ แปดสิบสอง ล้านปอนด์หรือพูดได้อีกนัยยะหนึ่งก็คือค่าตัวของเขาเหลืออยู่แค่เพียงครึ่งเดียวของทางอิซักเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ